สวัสดีค่ะ ต่อไปจะเป็นการให้คำแนะนำการใช้งานรถยนต์ NISSAN KICKS เพื่อให้ท่านสามารถใช้งานรถยนต์ได้อย่างปลอดภัยค่ะ กุญแจรีโมทอัจฉริยะ ท่านจะได้รับกุญแจรีโมทอัจฉริยะจำนวน 2 ชุด กุญแจรีโมทอัจฉริยะทั้ง 2 ชุด สามารถใช้งานได้เหมือนกัน และในชุดจะมีแผ่นเหล็กที่ระบุหมายเลขกุญแจรถของท่านอยู่ โดยตัวเลขที่ระบุบนแผ่นเหล็ก จะใช้สำหรับอ้างอิงการทำกุญแจดอกใหม่ในกรณีกุญแจหายค่ะ กุญแจรีโมทอัจฉริยะ เพียงท่านพกกุญแจรีโมทไว้ในรัศมี 80 เซนติเมตรจากมือจับประตู ท่านสามารถเปิดประตูรถได้เพียงสัมผัส แบตเตอรี่ที่ใส่ในกุญแจรีโมทอัจฉริยะมีอายุประมาณ 2 ปี โดยขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละท่าน ในกรณีที่แบตเตอรี่อ่อน เช่น ไม่สามารถกดเปิดประตูเมื่อกุญแจอยู่ในระยะ 80 เซนติเมตร หรือต้องนำกุญแจเข้าไปใกล้ปุ่มสตาร์ทถึงจะสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ ท่านสามารถติดต่อศูนย์บริการ NISSAN ใกล้บ้านท่าน เพื่อตรวจสอบหรือเปลี่ยนแบตเตอรี่กุญแจรีโมทใหม่ค่ะ ท่านสามารถปลดล็อกออกลักษณะนี้เพื่อถอดกุญแจธรรมดาออกมาใช้ในกรณีที่แบตเตอรี่กุญแจรีโมทอ่อนค่ะ สัญญาณการขโมยจะดังขึ้นในกรณีที่รถถูกเปิดออกโดยไม่ได้ใช้กุญแจรีโมทอัจฉริยะ ในกรณีที่ท่านลืมกุญแจอัจฉริยะไว้ในรถ ท่านจะไม่สามารถล็อกรถได้ค่ะ การใช้งานภายในรถยนต์ NISSAN KICKS มีดังนี้ค่ะ ที่เปิดฝาถังน้ำมันอยู่บริเวณด้านล่างพวงมาลัยทางด้านขวามือของผู้ขับ ส่วนด้านข้างจะเป็นที่เปิดฝากระโปรงหน้า ปุ่มสตาร์ทรถยนต์อยู่บริเวณคันเกียร์ เมื่อท่านต้องการสตาร์ทรถยนต์ให้เหยียบเบรกก่อนกดปุ่มสตาร์ท ไฟรูปรถยนต์สีเขียวจะแสดงบนหน้าปัดเพื่อแสดงว่ารถยนต์พร้อมใช้งาน โดยเครื่องยนต์อาจจะติดในกรณีที่ประจุไฟฟ้าในแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนอยู่ในระดับต่ำ สวิตช์เบรกมือไฟฟ้าอยู่บริเวณคอนโซลกลาง ดึงสวิตช์ขึ้นเพื่อให้ไฟสีแดงติดเมื่อต้องการใช้งาน และมีไฟเตือนสีแดงโชว์ที่แผงหน้าปัดเมื่อใช้งานค่ะ ท่านสามารถปลดเบรกมือโดยการเหยียบแป้นเบรกและกดสวิตช์เบรกมือลง ไฟสีแดงจะดับลงค่ะ สวิตช์ระบบ auto brake hold กดสวิตช์เพื่อให้มีไฟสีส้มติดเมื่อต้องการใช้งาน เพิ่มความสะดวกสบายในการหยุดรถ เช่น จอดติดไฟแดงโดยไม่ต้องเหยียบเบรกค้าง สวิตช์เปิดปิดไฟหน้ารถยนต์ อยู่บริเวณด้านขวามือของผู้ขับ หมุนไปด้านหน้า1ครั้ง เพื่อเปิดใช้งานไฟหรี่ หมุนครั้งที่2 เพื่อเปิดใช้งานไฟหน้า หมุนครั้งที่3 เพื่อให้ระบบไฟหน้าทำงานอัตโนมัติ ไฟสูงจะทำงานเมื่อดึงก้านสวิตช์ไฟเข้าหาตัวแล้วปล่อย ลักษณะนี้ค่ะ เมื่อท่านดับเครื่องยนต์ และดึงก้านสวิตช์ไฟเข้าหาตัว1ครั้ง จะเป็นการเปิดเพื่อใช้งานระบบ Follow Me Home ไฟด้านหน้าจะสว่างค้างไว้ประมาณ 30 วินาที และจะดับลงโดยอัตโนมัติค่ะ สวิตช์ไฟตัดหมอกหน้า ท่านสามารถหมุนสวิตช์ไฟด้านหน้า เพื่อเปิดไฟตัดหมอกหน้าค่ะ สวิตช์ไฟฉุกเฉิน อยู่บริเวณหน้าด้านคอนโซลรถ กดปุ่มหนึ่งครั้งเมื่อต้องการเปิดใช้งานไฟฉุกเฉิน หากต้องการปิด กดสวิตช์ไฟฉุกเฉินอีกครั้งเพื่อปิดการใช้งานค่ะ สวิตช์ที่ปัดน้ำฝนและที่ฉีดน้ำยาล้างกระจกทั้งบานหน้าและบานหลัง อยู่บริเวณด้านซ้ายมือของผู้ขับค่ะ กระจกมองข้างทั้งซ้ายและขวาสามารถปรับและพับเก็บได้จากสวิตช์บริเวณประตูผู้ขับ เบาะที่นั่งผู้ขับขี่ปรับได้ 6 ทิศทาง และ 4 ทิศทางสำหรับผู้โดยสารตอนหน้าค่ะ พวงมาลัยปรับได้ 4 ทิศทาง โดยการปลดตัวล็อกด้านใต้พวงมาลัย ปรับระยะพวงมาลัยตามที่ท่านต้องการ และดันคืนตัวล็อกให้แน่นค่ะ และเพื่อความปลอดภัยกรุณางดปรับพวงมาลัยในขณะขับขี่ค่ะ ท่านสามารถเปิดการใช้งาน ระบบควบคุมความเร็วอัจฉริยะอัตโนมัติ หรือ Intelligent Cruise Control จากปุ่มบนพวงมาลัยด้านขวามือ โดยกดเปิดระบบ ตั้งค่าความเร็วที่ต้องการ และตั้งค่าระยะห่างจากรถที่อยู่ด้านหน้า ลักษณะนี้ค่ะ จอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิตอลอัจฉริยะขนาด 7 นิ้ว ด้านซ้ายของมาตรวัดความเร็ว ท่านสามารถปรับเลือกหน้าจอแสดงข้อมูลการใช้งานที่ท่านต้องการ โดยกดปุ่มเพื่อเลือกบนพวงมาลัยค่ะ เมนูที่ 1 แสดงสถานะการใช้พลังงานไฟฟ้า ระยะทางที่เหลือที่รถสามารถวิ่งได้ และการไหลเวียนพลังงาน เมนูที่ 2 แสดงการเชื่อมต่อวิทยุ และการเชื่อมต่อระบบ USB Bluetooth Apple CarPlay เมนูที่ 3 แสดงอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยต่อระยะทางที่วิ่ง ประวัติอัตราสิ้นเปลือง เมนูที่ 4 แสดงการเปิดปิดระบบเรดาร์ด้านหน้าและด้านหลัง ความเร็วรถในขณะขับขี่ สรุปข้อมูลการขับขี่ และอุณหภูมิน้ำหล่อเย็น เมนูที่ 5 แสดงสัญลักษณ์และคำเตือน เมนูที่ 6 แสดงการตั้งค่าระบบความปลอดภัย และระบบช่วยผู้ขับต่างๆในรถ ตั้งค่าจอแสดงผล ตั้งค่าการบำรุงรักษา การตั้งค่าอื่นๆ เช่น การพับกระจกมองข้าง และรีเซ็ตค่าจากโรงงาน ท่านสามารถรีเซ็ตทริปการเดินทางได้จากการกดปุ่มลักษณะนี้ค่ะ ภายในห้องโดยสารมีช่องสำหรับชาร์จไฟอยู่ทั้งหมด 2 จุด จุดที่ 1 อยู่ใต้สวิตช์ระบบปรับอากาศ จุดที่ 2 อยู่ด้านหลังที่วางแขนตรงกลางจำนวน 2 ช่อง โดยท่านสามารถเชื่อมต่อ USB หรือเชื่อมต่อโทรศัพท์เพื่อใช้งาน Apple CarPlay ได้จากจุดที่ 1 ค่ะ ระบบเครื่องเสียง Nissan Connect แสดงผลผ่านหน้าจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้ว สามารถเลือกเพื่อใช้งาน FM AM MP3 หรือเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือ รองรับการใช้งาน Apple CarPlay โดยใช้สาย USB เชื่อมต่อ สามารถใช้งานกับ Google Map โทรเข้าโทรออกด้วยเสียงผ่าน Siri และใช้งานแอปพลิเคชันที่ติดมากับ Apple CarPlay นอกจากนี้สามารถปรับแต่งหน้าจอแสดงผลให้เป็นไปตามที่ท่านต้องการได้ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ แสดงผลแบบดิจิตอล เลือกปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 18-28 องศาเซลเซียส เลือกปรับทิศทางลม หรือสามารถกดเลือกให้ทำงานอัตโนมัติตามอุณหภูมิที่ตั้งไว้ สวิตช์เปิดไล่ฝ้ากระจกบานหน้าและกระจกบานหลัง อยู่บริเวณเดียวกับสวิตช์เครื่องปรับอากาศค่ะ การใช้งานคันเกียร์ Electronic Shift และ EV Mode เมื่ออยู่ในตำแหน่ง D เริ่มต้นการใช้งาน รถจะอยู่ในโหมด Normal ใช้สำหรับการขับขี่ทั่วไป ท่านสามารถปรับเปลี่ยนการขับขี่มาอยู่ในโหมด B เพื่อให้รถหน่วงความเร็วมากยิ่งขึ้นเมื่อท่านถอนคันเร่ง ลักษณะนี้ค่ะ ท่านสามารถกดเปลี่ยนโหมดเป็น Eco Mode เพื่อให้รถปรับอัตราการเร่งให้นุ่มนวลมากขึ้น และ Smart Mode เพื่อเน้นความแรงและประหยัดไปพร้อมกัน โดยจากการกดปุ่มนี้ค่ะ คันเร่งอัจฉริยะหรือ One Pedal จะทำงานอัตโนมัติเมื่อรถอยู่ในโหมด Eco และ Smart โดยท่านสามารถเพลิดเพลินกับการใช้คันเร่งเดียวในการขับขี่ ทั้งเร่งความเร็วโดยการเหยียบ และลดความเร็วโดยการค่อยๆ ถอนคันเร่งจนรถหยุดนิ่งได้ค่ะ ท่านสามารถกดสวิตช์เพื่อให้รถใช้งานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่เพียงอย่างเดียวในการขับเคลื่อน หรือ EV Mode ในสถานที่ซึ่งต้องการความเงียบไม่เกิดเสียงรบกวนผู้อื่นค่ะ หากประจุไฟฟ้าในแบตเตอรี่ไม่เพียงพอท่านสามารถกดปุ่มชาร์จค้างไว้ในลักษณะนี้ ให้เครื่องยนต์ติดเพื่อชาร์จประจุไฟฟ้าให้แบตเตอรี่ก่อนการใช้งาน EV Mode ค่ะ กระจกมองหลังสามารถเปลี่ยนมุมมองเป็นภาพจากกล้องที่ติดตั้งบริเวณท้ายรถ เช่น เมื่อมีสัมภาระ หรือสามารถตัดแสงไฟเวลากลางคืน โดยการดันคันโยกเข้าหาตัวลักษณะนี้ค่ะ เบาะผู้โดยสารด้านหลังสามารถพับแยกได้แบบ 60-40 เพียงดึงสลักและดันลง รถยนต์ของท่านติดตั้งจุดยึดพิเศษที่ใช้กับเบาะนั่งสำหรับเด็ก ISOFIX ทั้งหมด 2 จุด บริเวณเบาะนั่งผู้โดยสารตอนหลังค่ะ หมายเลขตัวถังรถยนต์ของท่านอยู่บริเวณด้านข้างประตูผู้ขับ และอยู่บริเวณใต้ฝากระโปรงหน้ารถค่ะ และในกรณีที่ท่านจอดรถซ้อนคัน ท่านสามารถปลดเป็นเกียร์ว่าง เพื่อให้รถของท่านสามารถเข็นได้ โดยทำตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ หลังจากจอดเข้าที่และดับเครื่องยนต์เรียบร้อย กดสวิตช์สตาร์ท1ครั้งเพื่อให้อยู่ในตำแหน่ง on โดยไม่ต้องเหยียบเบรก 2. เหยียบแป้นเบรกค้างไว้และกดปุ่ม P 3. เลื่อนคันเกียร์ไปยังตำแหน่ง N ให้หน้าจอแสดงผลเปลี่ยนจาก P ไป N 4. เลื่อนคันเกียร์ไปยังตำแหน่ง N อีกครั้ง จนหน้าจอแสดงผลโชว์โหมดเกียร์ว่างทำงาน 5. ถอนเท้าออกจากแป้นเบรก ออกจากรถและล็อกรถตามปกติค่ะ อุปกรณ์ประจำรถของท่านถูกเก็บไว้ใต้ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายรถค่ะ อุปกรณ์เครื่องมือประยางฉุกเฉินประกอบด้วย ปั๊มลมไฟฟ้า น้ำยาประยาง และปลั๊กสายไฟค่ะ เมื่อพบว่ายางของท่านถูกของมีคมทิ่มทำให้ลมยางรั่วหรืออ่อนลง หมุนฝาสีส้มออก เปิดฝาสีแดง โดยไม่ต้องแกะซีลสีเงินออก หมุนขวดน้ำยาลงในช่องที่เตรียมไว้ในปั๊มลมไฟฟ้าตามเข็มนาฬิกา นำสายลมยางเสียบต่อเข้ากับล้อรถที่รั่ว เสียบปลั๊กไฟเข้ากับรถ สตาร์ทรถ เพื่อจ่ายไฟให้กับเครื่องปั๊มลม และเปิดสวิตช์ที่เครื่องปั๊มลมไฟฟ้า น้ำยาจะค่อยๆเข้าไปในล้อจนหมดขวด โดยไม่ต้องดึงของมีคมออกจากยาง เมื่อแรงดันลมยางถึงตามที่ต้องการ ให้ปิดสวิตช์เครื่องปั๊มลม ปลดขวดน้ำยาออก ปลดสายลมและปลั๊กไฟออก ขับด้วยความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปยังร้านยางที่ใกล้ที่สุดค่ะ โดยในทุกๆ 10 กิโลเมตร ให้นำเครื่องปั๊มลมไฟฟ้า ตรวจสอบแรงดันลมยางอีกครั้ง ในกรณีที่แรงดันลมยางน้อยกว่า 19 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ให้ท่านจอดรถและขอความช่วยเหลือจาก Roadside Assistance ค่ะ หรือในกรณีที่ยางของท่านไม่สามารถใช้เครื่องปะยางฉุกเฉินได้ ท่านสามารถติดต่อ Roadside Assistance เพื่อให้ความช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมง ได้ที่เบอร์ 02-305-8432 ได้เช่นกันค่ะ ค่ามาตรฐานแรงดันลมยางของ Nissan Kicks คู่หน้าอยู่ที่ 33 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว คู่หลัง 30 ปอนด์ต่อตารางนิ้วค่ะ โดยดูได้จากแผ่นป้ายค่าแรงดันลมยางที่เสากลางด้านผู้ขับค่ะ ล็อกป้องกันการเปิดประตูหลัง ป้องกันการเปิดประตูหลังโดยไม่ตั้งใจ โดยเฉพาะเมื่อมีเด็กเล็กอยู่ในรถ โดยการดันตัวล็อกเข้าด้านในลักษณะนี้ค่ะ รถยนต์ Nissan Kicks ได้ติดตั้งกล้อง 4 ตำแหน่ง เพื่อให้ท่านมองเห็นภาพภายนอกรถรอบคัน ในมุมมอง 360 องศา ช่วยในการถอยจอดหรือเข้าพื้นที่แคบ และแจ้งเตือนเมื่อมีสิ่งเคลื่อนไหวอยู่บริเวณรอบรถเพื่อความปลอดภัย โดยท่านสามารถกดเปิดกล้อง และเปลี่ยนมุมมองกล้องได้ลักษณะนี้ค่ะ ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนทำงานอัตโนมัติที่ความเร็วตั้งแต่ 32 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป โดยจะมีสัญญาณไฟแสดงขึ้นในด้านที่ตรวจพบรถในจุดอับสายตา และจะมีเสียงเตือนเมื่อผู้ขับเปิดไฟเลี้ยว ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะถอยทำงานอัตโนมัติ ตรวจจับรถที่มาจากทางด้านหลังทั้งซ้ายและขวา โดยจะมีสัญญาณไฟแสดงขึ้นในด้านที่มีรถขับเข้ามาพร้อมเสียงเตือน ระบบช่วยเตือนก่อนการชนด้านหน้าอัจฉริยะทำงานอัตโนมัติโดยมีไฟเตือนบนหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ เมื่อขับเข้าใกล้รถคันหน้ามากเกินไป และระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะ ทำการเบรกอัตโนมัติพร้อมไฟเตือนและเสียงเตือนบนหน้าปัด เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับประโยชน์จากการชมวิดีโอการอธิบายและสาธิตการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆในรถ หรือหากท่านต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม ท่านสามารถศึกษาข้อมูลได้จากคู่มือการใช้งานรถยนต์ NISSAN KICKS หรือสอบถามจากที่ปรึกษาการขาย NISSAN ทุกท่านค่ะ และหลังจากที่ท่านรับรถออกไปภายใน 48 ชั่วโมง ท่านจะได้รับการติดต่อจากที่ปรึกษาการขาย เพื่อให้ข้อมูลการใช้งานรถยนต์เพิ่มเติม หรือท่านสามารถศึกษาการใช้งานรถยนต์ NISSAN KICKS ได้ จากวิดีโอที่บรรจุอยู่ใน NISSAN Innovation Application ค่ะ ขอให้ท่านเพลิดเพลินกับการใช้งานรถยนต์ NISSAN KICKS ค่ะ สวัสดีค่ะ